วันนี้เดี๋ยวไปดูหนึ่งวันกับเนะกัน
ยังไม่ออกนะ Exclusive มาก ถ้าใครได้เห็นในวิดีโอนี้ก็คือแบบ Exclusive สุดๆ คือกลิ่นหอมสติหลุดทุกกลิ่น
เนะมีงานในนั้นเยอะมาก แล้วถ้าเกิดเนะออกไซต์งานอะแล้วถ้ามันตกมันหล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบบหัวใจสลาย
ระหว่างนี้ขอแอบให้ดูนะคะ โปรเจกต์กับ Nike นี่คือลายที่ Exclusive มากๆ
น่ารักปะ ANO Alert โอเค วันนี้ได้อยู่กับ Intel นะคะ แล้วก็ในใช้คอมหัวเว่ยวันนี้ก็คือ พอได้ Intel มาเป็นสปอนเนี่ยเนก็เลยรู้สึกอยากพูดคุยเรื่องการทำงานของเนนะคะ เพราะคนถามเข้ามากันเยอะมากว่าจริงๆแล้วว่าตกลงเนทำงานอะไรกันแน่ คือวันนี้ก็เลยจะมาลอง working หนึ่งวันกับเนดูนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเนอะเป็นเหมือน artist illustrator ค่ะ ถ้าเกิดพูดภาษาไทยก็คือจริงๆเป็นนักวาดรูปประกอบเนาะ แต่เนะเรียนจริงๆก็คือเนเรียนกราฟิกดีไซน์แต่นักกราฟิกดีไซน์ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องทำงานให้มันเป็นแบบเราจะรับ job รับ brief จากลูกค้าแล้วก็ต้องทำตามเขาค่อนข้างตรง ด้วยความที่เนจบกราฟิก แต่ผันตัวออกมาเป็น illust ก็คือเป็นนักวาดรูปประกอบเนาะ มันก็จะมีความเป็นแบบได้เป็น freedom มากกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวไปดูหนึ่งวันกับเนะกัน คืออย่างที่รู้ว่าค่ะเนะอาจจะมีคอมอยู่สองเครื่อง เนะไม่ได้ใช้เป็นแบบตั้งโต๊ะเนาะ เป็นโน้ตบุ๊กทั้งสองอันเลย อย่างวันนี้เนะเลือกเป็นน้องหัวเว่ย แต่ว่าที่สำคัญน่ะ เนะอยากให้ทุกคนรู้เลยว่าถ้าเราจะซื้อโน้ตบุ๊กอะเราต้องดูตัวสติกเกอร์ Intel ดูยังไงมันคืออย่างนี้ค่ะ นี่ เห็นไหม คือมันไม่ใช่ว่าทุกคนเข้าใจผิดว่าเออโน้ตบุ๊กทุกตัวเนี่ยมันจะมี Intel อยู่แล้วนะคะ จริงๆทุกๆอย่างต้องสังเกตตา Intel ให้ดี เพราะว่ามันจะทำให้ตัวโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือมันจะเร็วขึ้น ตัวกราฟิกตัวอะไรมันจะชัดขึ้น อย่างอันเนี้ยเนใช้เป็นตัว Intel สิบเอ็ด Gen นะคะ หรือว่า Intel Evo นะคะ คือไอ้พวกเนี้ยมันจะมีระบบ Intel Iris เอ็กซ์ อี ซึ่งมันเป็นเหมือนตัวทำให้กราฟิกหรือการประมวลผลต่างๆอ่ะมันทำงานแบบชัดเจนมากขึ้น คือเราก็ไม่ได้เก่งทางด้านโปรแกรมเมอร์อะไรมากนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เลือกตัวนี้เอาไว้ออกข้างนอก เพราะบางทีอย่างเงี้ยอีกคอมหนึ่งอ่ะเนะมีงานในนั้นเยอะมาก แล้วถ้าเกิดเนะออกไซต์งานอ่ะ แล้วถ้ามันตกมันหล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบบหัวใจสลาย โอเค แต่อันนี้แล้วก็แน่นอน เพราะด้วยความเป็น พี ซี Notebook อะ majority ของคนเขาใช้กันเยอะมากด้วย ก็เลยมันทำให้ทำงานกับคนอื่นง่าย เวลาไป present งานเอ่ย เวลาไปเปิดกราฟิกที่ทำจากอีกคอมนึงมาใส่อีกคอมนึงแล้ว ยังสีไม่เพี้ยนเลยนะคะ เวลานี้ออกไปไซต์งาน paint หรือว่าประชุม นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกัน ถ้าถามถึงโปรเจกต์ตอนนี้เนะมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เนะมีโปรเจกต์กับ Nike นะคะ เดี๋ยวจะแอบให้ดูว่าแบบตอนนี้เริ่ม release ออกแล้วนะคะ แต่ทุกคนที่ดูเทปนี้จะเห็นครบหมด เป็น ANO X Nike by You นะคะ ก็หาซื้อได้แล้วตาม Nike ทั่วไป แล้วก็กำลังจะมีโปรเจกต์กับ Casetify นะคะที่ X กับ Wild แปด ซึ่งเนจะต้องวาดรูปเออเกี่ยวกับน้องฉลามที่กำลังจะสูญพันธุ์อันนี้เนก็แบบตื่นเต้นมากกับอันนี้เพราะเนเองก็ชอบแบบดำน้ำด้วยนะคะ แล้วอันต่อไปก็คือเนเป็นจริงๆมาจากสาย paint กำแพงนะคะ เป็นคนชอบทำงานแบบพวกใหญ่ๆ ก็เลยเดี๋ยวต้องเข้าไปเช็คที่ไซต์งานด้วย หลังจากที่เรา paint ไปแล้วมีอะไรที่เราต้องเติมไหม แล้วก็กำลังจะมีโปรเจกต์ collab กับน้ำหอม Vice Lab นะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็น represent หนึ่งกลิ่นของเขา ก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่ lab เขาแล้วก็ไปเลือกกลิ่นที่เหมาะกับตัวเราเอง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการแบบ create label ต่างๆ คือการดีไซน์อะมันไม่ใช่แค่แบบ เอ้ยวาดอะไรให้มันน่ารักอะวาดอะไรให้มันสวย ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ five senses มันคือการมองการเห็นการดมแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ความสำคัญกับอะไรพวกนี้มาก โอเค และอีกอันนึงตอนนี้นะคะก็คือมี ANO X Keramikos นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์เซรามิกสำหรับใครที่กำลังรองานของเนะอยู่บนพวกจานชามแก้วเนี่ย รอเลยนะคะ คือบอกเลยว่าทุกๆโปรเจกต์ในทุกๆกระบวนการผลิตนี่มันใช้เวลานานมาก ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยเนะนี่แบบวันๆทำอะไรบ้างได้อยู่กับแม่ออนเยอะ เพราะด้วยความที่เราเป็นฟรีแลนซ์เราไม่ต้องเข้าไปออฟฟิศแต่มันก็จะมีวันที่เข้าอย่างวันนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปดูกันนะคะ แต่ว่าความดีก็คือเราสามารถพกแม่ออนไปได้ด้วยเหมือนกัน
อันนี้คืองานของ Keramikos ค่ะ ยังไม่ออกนะ Exclusive มาก ถ้าใครได้เห็นในวิดีโอนี้ก็คือแบบ Exclusive สุดๆ อยากจะบอกว่าการกว่าที่มันจะมาเป็นจานเนี่ย มันแบบยากมาก เพราะว่าอันนี้คือ in glaze in glaze คือการเผาเข้าไปกับจานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสีเวลาสิ่งที่เนคิด มันจะสดในคอมใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาทำจริงอะเวลามันลงจานนะคะมันจะมีความ drop ระดับหนึ่งหรือสีเพี้ยนระดับหนึ่งเห็นไหมคะ เราก็ต้องมาเขียนกันว่าแบบเอ้ยสีไหน develop ออกมาเป็นสีไหนนะคะ อยากให้ดูอันนี้ ระหว่างที่เนทำลายจานสามลายใช่ไหมคะ เนก็เลยลอง paint ไว้บนนี้ด้วยเนี่ยอย่างจานเนี้ยเนี่ยเนก็ลอง paint เอาไว้ด้วยเพื่อแบบมาดูนะคะ คือเนอยากให้ตอนที่โปรเจกต์เสร็จอะค่ะ เนมี painting พร้อมที่จะแบบเหมือนทำ exhibition เล็กๆ เลย คือไม่ใช่แค่เราดีไซน์ในคอม เนอยากให้มันลง canvas แล้วก็กลายเป็นการแสดงศิลปะที่มีจานด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเนต้องมีไปประชุมนะคะกับ Vibe Lab นะคะ ไปดูน้ำหอมที่จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของ ANO กัน ANO Alert ถึงที่ต่อมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น Vice Lab นะคะ เป็น lab น้ำหอมที่เนจะ collab กลิ่นบอกเลยว่าเขามีน้ำหอมที่เกรดสิบสี่กลิ่น คือกลิ่นหอมสติหลุดทุกกลิ่น
นี่นะคะก็คือปกติมาก เพราะเวลาเนจะทำโปรเจกต์อะไร เนจะต้องเข้าไปคุยและเข้าใจถึงตัว Product อย่างแก่นแท้ค่ะ อย่างตอนนี้น้ำหอมที่เน represent นะคะ คือ Flix and Chill เนชอบไอเดีย behind ของเขามาก ๆ เลยค่ะ พอ Flix and Chill เนี่ยมี base กลิ่นของความดึงฟีโรโมนในตัวออกมานะคะ เป็นกลิ่นที่แบบดมแล้ว เอ๊ะ อะไรอ่ะ คือมันอาจจะไม่ได้หอมแบบหอมตะลึงหอมที่สุด แต่แน่นอนว่าจะเป็นกลิ่นที่คนเนี่ยหยุดทักแน่ ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนะเลยขอเลือก represent กลิ่นนี้ และด้วยความ Flix and Chill เนี่ยมีความทะเล้นมีความสนุก และก็เป็น phrase ที่เขาแซวกันในภาษาฝรั่งด้วยเหมือน Flix and Chill เหมือนชวนเขาไปดูหนังแต่จริง ๆ แล้วแบบเฮ้ยเรามีเสน่ห์มากเลยนะ เราอาจจะอ่อยเขาได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนตัว label ค่ะเนะก็เลยกลับมาคิดและทำออกมาได้ไอเดียเหมือนกับว่าเป็นแบบเป็นคนขี้เล่นนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดจะเห็นความ Flix and Chill เนี่ยอยากจะ play กับแบบเซ็กซี่ขี้เล่นเซ็กส์นู่นนี่แต่ออกมาให้มัน soft ก็คือเนก็เอากระต่ายมา represent นะคะ แล้วก็มีแบบยุ่งยุ่งยิงยิงยึกยือในตัว label ของเรา และสีนี้ก็แน่นอนก็ตอนแรกนี้ก็เลือกสีความเป็นเนะก็คือชมพูนะคะ แต่อยากให้มันเป็นแบบซาซาแต่ไม่ได้หวานจ้อยเนอะไม่ใช่เป็นผู้หญิงหวานไม่ใช่พาสเทล และแน่นอนก็ในเอาคำว่า Flix and Chill แบบตัว Netflix มาทั้งดุนเลย เพื่อให้คนเห็นแล้ว recognize ได้ง่ายค่ะ
เออจำให้เดี๋ยวได้ นี่แหละได้แล้ว โอเค เรียบร้อยน้ำหอมของเนท
เย้ แล้วเดี๋ยวเรามาทำอันนี้กัน
แล้วเนทต้องมาทำ typewriter
Yes
ติดกลางๆสิคะ
เย้ ได้แล้ว แล้วตอนนี้แม่ก็คือช้อปปิ้งไม่หยุด การที่พาแม่ไปทำงานด้วยนะคะ คือเขาก็จะซื้อของของลูกค้าทั้งหมด ฮัลโหล แวะกินข้าวกันก่อนนะคะ <laughs> เนว่าข้อดีของการเป็นฟรีแลนซ์ที่เนชอบที่สุดนะคะ คือการที่เนได้แบบทำงานอยู่ที่บ้าน ได้อยู่กับแม่ออนนะคะ คือเนจะได้ยินผู้ใหญ่พูดเสมอเลยว่า เออ เวลาเขาประสบความสำเร็จกัน หรือเวลาเขายุ่งกันอ่ะ เขาก็จะแบบเหมือนเสียดายอ่ะ ย้อนกลับมาได้เขาก็รู้สึกเหมือนเออเขาน่าจะอยู่กับพ่อแม่ให้ได้มากกว่านี
อยากอยู่กับลูกไปตลอดชีวิตเออ
้ ใช่ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเนดีมากก็คือ เราก็ออกไปทำงานงานไหนคือพาหมามาไปด้วย คือเนก็จะพาแม่ออนไปด้วยเสมอเลยค่ะ <laughs> ระหว่างนี้ขอแอบให้ดูนะคะ โปรเจกต์กับ Nike นี่คือลายที่ Exclusive มาก ๆ เอาจริง ๆ Nike จะค่อย ๆ ปล่อยทุกลาย ยังไม่มีใครได้เห็นเลย นี่ น้องลูลูกับอโนะ อันนี้เป็นสตูดิโอสหมงคลฟิล์มเก่านะคะที่เนมา paint ให้บริษัท เก้าหนึ่งเก้า ค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นวัน checking ก็คือเนี่ยจะมาดูหน้างานจริงหลังจากที่เสร็จแล้วว่ามันมีอะไรที่เราเติมได้อีกไหมนะคะ เพราะว่าวันนั้นเสร็จดึกมาก อย่างโปรเจกต์นี้นะคะ nine one nine Home Hope Happiness คือเขาก็จะบอกไอเดีย คือด้วยความที่ลูกค้าน่ารักมาก ชอบความเป็นเนะอยู่แล้ว ก็เลยอยากให้เนะละเลงความเป็นเนะลงไปในกำแพงได้เลยค่ะ ด้วยสีสันต่างๆ เขาค่อนข้างตามใจเนะนะคะ เขาแค่อยากให้รู้สึกเหมือนกับว่าออฟฟิศเขามีชีวิตชีวา แล้วก็สนุกสนานค่ะ บริษัทนี้เป็นบริษัทเอ่อ edit หนัง edit เสียงทุกๆอย่างเลยนะคะ ที่เข้าโรงของเราในปัจจุบัน แถมยังเป็นคนแปลซับไตเติลเวลาหนังเมืองนอกเข้ามาด้วยค่ะ
สำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องเหมือนห้องประชุมค่ะ
การดีไซน์ label อย่างหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำออกมาหลายๆแบบ เพื่อที่เราจะเอามาดูและอันไหนที่เข้าที่สุดค่ะ อย่างอันนี้เนี่ยเนก็ลองดูว่าเป็นพื้นทั้งพื้นขาวและก็เป็นพื้นม่วงนะคะ ส่วนตัวหนังสืออย่างเงี้ยเนก็ลองมา develop ต่ออีกเช่นกันว่าเอ๊ะอันไหนจะเข้าแล้วดูเข้าใจง่ายสำหรับตัว product มากที่สุดค่ะ
มันใช้เวลาในการทำงานนาน มันต้องเปิดเครื่องตลอดเวลาทั้งวันตลอดยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมงในการที่เราจะ process งานนะครับ ผมรู้สึกว่าทั้งใช้มาทั้งหมดแล้วความร้อนเรื่องความร้อนเรื่องการประมวลผลเรื่องความเร็ว
อ๋อ
ความเสถียรสำคัญ
อ๋อ งั้นแสดงว่าพวก Intel ที่เป็น พี ซี อ่ะ มีการประมวลผลที่เร็วมากจริงๆสำหรับนี่ขนาดที่เป็นบริษัททำหนังยังเป็นใช้ Intel แทบหมดเลยใช่ปะ
ครับ ถ้าเป็น พี ซี นี่ก็คือเราจะเลือก ซี พี ยู ของ Intel เกือบหมด
อืม
เรียกว่า แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่พอเหมาะพอเจาะเลยนะคะ ลูกค้าที่เป็นบริษัท edit หนัง edit เสียงใช้ Intel ทั้งออฟฟิศทีนี้สายกราฟิกก็รู้แล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องเลือกเขาเรียกว่าไงอะ ซี พี ยู หรือสมองของคอมพิวเตอร์ให้เหมาะกับงานที่เราใช้ สวย <laughs> ไปแล้วค่ะ กลับสู่จุดเดิมเหนื่อยมากค่ะ อันนี้คืออาบน้ำแล้วนะ โอ้หนึ่งวันกับ ANO เป็นยังไงบ้างคะ นี่ยังไม่หมดนะ จริงๆ แล้วตอนกลางคืนส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องนั่ง research เกี่ยวกับ new project ที่บอกว่าต้องวาดฉลาม แล้วก็ส่วนใหญ่สมาธิจะมาค่ะตอนดึกๆ เนาะฝากไว้นะคะทุกคน Intel นะคะ อย่าลืมดูตรา Intel ทุกครั้งที่ซื้อโน้ตบุ๊กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรา Intel ธรรมดาหรือ Intel Evo นะคะ พิสูจน์แล้วเห็นไหมขนาดบริษัทตัดต่อเขาก็ยังใช้จริงเนาะเนก็ไม่ได้เก่งอะไรเรื่องเทคนิคเรื่อง ซี พี ยู มากหรอก เนแค่รู้ว่าเราจะต้องหาอะไรที่มันแบบทำให้งานของเรามัน flow อะให้มันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โอเค หวังว่าวันนี้ทุกคนจะจุใจกับANOนะคะทำงานหนึ่งวันกับฉัน พวกเราจะต้องทั้งเช็คเทปเองอะไรเองด้วยนะคะ คิดคอนเทนต์เองกันทั้งหมด ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นกำลังใจให้ แล้ววันนี้เนก็ต้องขอขอบคุณ Intel มากๆเลยค่ะ ที่ทำให้เนได้มีโอกาสมาอธิบายทุกคนในงานเนในหนึ่งวันนะคะ และก็อยากขอฝาก Intel ไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อโน้ตบุ๊กจะต้องหาสติกเกอร์ Intel หรือว่า Intel Evo นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้โน้ตบุ๊กของเรามีประสิทธิภาพทำงานเร็วมาก ชัดเจนมากๆๆๆๆๆค่ะ โอเค วันนี้ไปแล้ว บายสปาคอมค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์มาถามได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสายงานนี้ อยากให้ทำอีกคลิปหนึ่งเจาะจงไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็บอกนะคะ บาย ปกติเนี่ยเลือกซื้อผ้าขนที่มาติด canvas จาก
อ๋อถ้าขนที่นี่ร้านนี้
ตลาดตลาดไหนนะ
China World
ชนุเวิลด์นี่มาดูค่ะมันจะมีให้เลือกเยอะแยะมาก
อันนี้แปลก
เออ นี่ไงขนเยอะมาก มันก็จะมีขนแบบหลายแบบมาก ขนยาว ขนสั้น ขนแบบงึกงึกเป็นแบบขนหมีก็มีนะ
ๆงึกงึกคืออะไร
งึกงึกอ่ะ อุ้ยน่ารักแล้วลองคิดดีถ้าเกิดเป็นงานอาร์ตแล้วแบบมีติดอะไรแบบเนี้ย คือ cute มากๆ นี่ในแอบแวะมาไนกี้ค่ะ มาดูโปรเจกต์ของตัวเอง เย้ อันโน น่ารักปะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะ น่ารักมากเลย ANO Alert